อีกคันหนึ่งก็คือเจ้า Mercedes-Benz GLA สองร้อย AMG มีความเป็น AMG นะครับ แต่นั้นคือมันเหมือนมันเป็นเอนไซม์หรือเป็น ดี เอ็น เอ อย่างหนึ่งไอ้เจ้า ดี เอ็น เอ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันบ่งชี้อะไรบ้าง บางคนเนี่ยขับ Mercedes-Benz แต่อยากมีกลิ่นไอของความเป็นสปอร์ต เจ้าตัว Mercedes-Benz GLA สองร้อย ตัวนี้สร้างมาแล้ว ก็คือผมพื้น ล้อแม็กอลูมิเนียม AMG ด้านในแดชบอร์ดเป็น Kevlar แล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือเบาะหนัง ซึ่งต้องบอกว่าเบาะหนังของเจ้า Mercedes-Benz เนี่ยมันก็เป็นเบาะที่มันมีความพิเศษ พร้อมกับเดินด้ายสีแดง ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ให้มีความเป็น AMG เข้าไป คันนี้เป็น ดี เอ็น เอ AMG แต่คันนี้คือเกิดมาจาก AMG เลย นั่นคือความเหมือนที่แตกต่าง